ในคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของการ ใช้เครื่องลอกจอกันนะครับ เรามาดู ก็จะเป็นถ้าเป็น iPhone นะครับ เป็น iPhone เราถอดออกมาจากเครื่องก็จะเจอ เครื่องนี้ทั้งขอบนะครับ มีขอบแบบนี้นะครับ เราต้องแกะขอบออกก่อนนะครับ เพื่อนช่างคงทราบนะครับ คือแกะขอบตัวนี้ออก เห็นไหมครับ แกะขอบออกก่อน เพราะไม่งั้นเราจะลอกจอไม่ได้
ตัวนั้นจะ
นะครับ พอเราแกะขอบออกเรียบร้อยแล้วนะครับ
250 ที่จะใช้อยู่
ก็จะได้แบบนี้ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปใส่เครื่องลอกกัน
ตัวนี้เป็น DMAX ของแท้
นะครับ ส่วน Samsung ครับ ในคลิปก่อนหน้านี้เราได้บอกวิธีการลอกจอไปแล้ว
ตัวนี้เป็นงา DMAX แล้วก็จะเป็นงา DLL
นะครับคำว่าลอกจอก็หมายถึงว่าลอกเอาขอบออกก่อน
ตัวนี้จะ
นะครับ อันนี้ผมลอกแล้วนะครับ
มีหมอก
ก็จะได้จอมาแบบนี้ นะครับ
ถ้าเป็น DLL 250เหมือนกันราคาเท่ากัน
ต้องใช้น้ำยาลอกจอของ Samsung นะครับไม่ใช่อยู่ดีไปแกะอย่างนี้ได้เลยนะครับ
แต่ว่ามันก็จะชอบเป็นงา DMAX
แกะอย่างนี้เลยเนี่ย จอแตกแน่นอนนะครับ เพราะจอบาง ตอนนี้เราก็จะได้จอทั้ง Samsung ทั้ง
มี DLL กับ
iPhone ออกมาแบบนี้แล้วนะครับ
งา D
เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเราจะใส่เครื่องลอกจอยังไงนะครับ เครื่องลอกจอมีอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกแบบที่ 1 คือระบบกด นะครับ ข้อดีของระบบกดก็คือว่าไม่มีอะไรยุ่งยากครับ มีแค่สวิตช์เปิดปิดกับควบคุมอุณหภูมินะครับ แล้วก็ใช้ขา 4 ขานี่เป็นขาล็อก นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะอายุการใช้งานก็จะแข็งแรงทนทานกว่า นะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบแวคคัมหรือว่าระบบดูด นะครับ อันนี้เป็นการเปิดเครื่อง ข้างบนนี่เป็นการเปิดระบบดูด จะสังเกตเห็นว่าด้านบนไม่มีขา
เมตรหนึ่ง
ยึดอะไรใช้วิธีการ ดูดเข้าไปให้แน่นนะครับ ข้อดีข้อเสียก็แตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็ต้องเพิ่มระบบแวคคัมขึ้นมานะครับ แต่อันนี้ไม่มีอะไรเลยครับ แค่ความร้อนอย่างเดียว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่ยังไงนะครับ ถ้าเป็นระบบดูดนะครับ เราก็ปรับให้เหมาะสมค่อยๆเลือกดูนะครับ เปิดตัวล็อกขึ้นมาก่อน นะครับ กดลงไปแบบนี้นะครับ ให้แน่นพอดี ครับลองขยับดูไม่เลื่อนนะครับ แต่เราใช้งานจริงนะครับ เราใช้ลวดจอ เราก็ต้องเปิดเครื่องก่อนนะครับ เปิดให้ เครื่องมันร้อนก่อนนะครับ จนกาวมันอ่อนนะครับ เราก็ใช้ลวดลอกจอนะครับ ลอกแบบนี้นะครับ ไม่ได้ใช้มือนะครับ อันนี้สาธิตดูนะครับ แนบลงไปให้มันแนบกับ นี่เลยนะครับ สังเกตดูลวดนะครับ ลากไปอย่างนี้เลยนะครับ ค่อยลากไปเมื่อเราเอาเชือกไปผ่าไข่ครับ นะครับเห็นไหมครับ นี่คือประโยชน์ของลูกกลิ้งทั้งสองข้างคือจะโยกไปโยกมาได้ นะครับ นี่คือวิธีการนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกแบบหนึ่งคือระบบดูดนะครับ สำหรับในระบบดูดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมวางให้จอให้ดูก่อนนะครับจอที่เราลอก ขอบออกแล้วนะครับ Samsung ต้องลอกขอบiPhone ต้องลอกขอบออกก่อนนะครับ วางเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับเลื่อนได้ นะครับเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดระบบ vacuum เลย นะครับ เดี๋ยวผมเปิดระบบ vacuum นะครับระบบดูด วางไปครับ สังเกตไหมครับ เครื่องโยกเลยแต่จอยังอยู่ นะครับ การลอกจอก็คือเราเปิดเครื่องให้ได้อุณหภูมินะครับเบื้องต้นลองใช้สัก80องศาดูก่อนนะครับ เปิดทิ้งให้อุณหภูมิได้80องศานะครับแล้วเราก็ใช้วิธีการเหมือนเมื่อสักครู่คือใช้ลวดนะครับมองเห็นลวดไหมครับ นะครับวางแบบนี้ครับแล้วก็โยกไปโยกมาแบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนมันหลุดนะครับค่อยๆทำใจเย็นๆนะครับลูดมาจนหลุดมาถึงฝั่งนี้ นะครับนี่คือการลอกจอ นะครับ โยกแบบนี้นะครับลูดไปลูดไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเราเอาเชือก ผ่าไข่ นะครับดังนั้นจอก็จะแยกออกจากกันนะครับ อันนี้เป็นวิธีการตั้งอุณหภูมิของเครื่องลอกจอแบบระบบดูดนะครับสังเกตตอนนี้อุณหภูมิค่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับจาก 61 เป็น 62 นะครับ ลูกบิดตัวนี้นะครับ เราบิดปรับได้สูงสุดถึง 100 องศา นะครับ เราอยากได้เท่าไหร่นะครับสมมติใน ครั้งนี้ผมต้องการใช้ที่ 80 ผมก็บิดไว้ที่ 80 นะครับ
มันก็เดินเข้าห้องน้ำหนึ่งแล้วนั่งมันจะไล่ไปได้
อันนี้ปุ่มตัวนี้ไว้ทำอะไรนะครับปุ่มตัวนี้นะครับถ้าเกิดผม กดให้มันเด้งออกมาคืออุณหภูมิที่ล็อกค่าไว้
โอเคมาแล้ว
นะครับ แต่ถ้ากดเข้าไปคืออุณหภูมิที่
อันนี้
เป็นจริงอยู่
ไม่ต้อง
นะครับอย่างตอนนี้อุณหภูมิก็จะค่อยๆไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
เคส เคส อ่า
นะครับ
เพราะว่ามันมีรุ่น
73 นะครับเราตั้งจริงไว้ที่ประมาณ 80 นะครับ
แล้ว โอเคถ้าเข้าไป
เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะเริ่มลอกจอจริงๆให้ดูแล้วนะครับว่าลอกยังไงนะครับ ดูนะครับ เอาเส้นลวดวางให้แนบ กับกระจกนะครับ แล้วค่อยๆลากมาเรื่อยๆครับ นะครับค่อยๆลากมาเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับตั้งค่าเครื่องลอกจอแบบระบบกดกันดูนะครับนี่เราก็เปิดสวิตช์ขึ้นนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิด้านบนคืออุณหภูมิที่ เป็นอุณหภูมิจริงบนหน้าบนแท่น ลอกจอตอนนี้นะครับส่วนด้านล่างเป็นอุณหภูมิที่เราตั้งนะครับถ้าเราจะตั้งก็กดง่ายๆครับกดเซตทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็กดครับ ตัวเลขเท่าที่เราต้องการ นะครับ จะอุณหภูมิเท่าไหร่ก็เลือกไปนะครับ ตอนนี้ผมตั้งที่ 90 นะครับ ก็กดเซตอีกทีหนึ่งอุณหภูมิก็จะเปลี่ยนเป็น 90 นะครับ แต่ว่าอุณหภูมิจริงนะตอนนี้ก็คือ 44 นะครับ แต่ว่าอุณหภูมิเซตไว้ที่ 90 องศา นะครับ 80 90 แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนชอบเร็วก็ 90 คนอาจจะค่อยๆแช่ทิ้งไว้ก็สัก 80 นะครับ เรามาดูการตั้งค่า ของขาจับนะครับ ขาจับเนี่ยนะครับ สามารถจะปรับได้นะครับ ดูนะครับ สามารถจะขันให้มัน ลงลึกไปหรือว่าตื้นขึ้นมาได้ นะครับนะครับ แล้วก็กดล็อกไว้นะครับ ให้แน่นนะครับ ถ้าเราจะเริ่มต้น ลอกจอนะครับ ถ้าจะลอกเข้าหาตัวก็แนะนำให้ด้านนี้เป็นสายแพรหาตัวจะได้ไม่เกะกะนะครับ เรามาเริ่มต้นว่าเราลอกจอกันยังไงนะครับ วิธีการลอกจอ เมื่อสักครู่จะเห็นลอกจอแบบแวคคัมไปแล้วนะครับ เรามาดูการลอกจอแบบ เครื่องดูดกันบ้าง นี้เป็นการสาธิตการลอกจอในระบบกดนะครับเริ่มต้นดูนะครับ เห็นเส้นลวดนะครับ แนบลงไปให้สุดนะครับ ลอกโดย ผ่านลูกกลิ้งครับ โยกไปโยกมาเรื่อยๆครับ ค่อยเดินหน้าไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆนะครับ ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยเลยนะครับ ตัวนี้ผมตั้งอุณหภูมิที่ประมาณ 90 องศานะครับ ก็จะให้ความร้อนเยอะนิดนึงนะครับ จะได้ลอกไวหน่อย นะครับ โยกไปดึงเข้าหาตัวไปเรื่อยๆนะครับ อย่ายกขึ้นนะครับ ให้ลูกกลิ้ง สังเกตลูกกลิ้งนะครับ ลูกกลิ้งต้องหมุนตลอดเวลานี่หลุดแล้วครับ นะครับ ระวังโดนสายแพรขาดนะครับ จอขึ้นได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีหลังจากที่เราลอกเสร็จเรียบร้อยก็จะเห็นว่ามีชั้นระหว่าง กาวนะครับ ซึ่งเห็นเป็นขุยขาวๆนะครับ บางรุ่นก็ ลอกง่าย เอามือถูๆก็หลุดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าตอนนี้มันร้อนด้วยนะครับ บอร์ดมันร้อนด้วย ถ้าเกิดว่าลอกอันไหนลอกยากก็ ใช้น้ำยา 8333 นะครับ ที่แถมให้ไปในเซ็ตนะครับ น้ำยาเช็ดกาว ช่วยเช็ดกาวนะครับ เช็ดกาวจนใส นะครับ แล้วหลังจากผ่านการเช็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันต่อในคลิปถัดไปคือคลิปของการใส่กาว UV นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ จาก iPhone ไปแล้ว Samsung ก็ทำเช่นเดียวกัน นะครับ ไม่แตกต่างกันนะครับ เพียงแต่ว่า ก็จอมันก็จะบางอีกแบบหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวดูต่อเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการลอกจอ Samsung นะครับ อันนี้ผมใช้ S3 นะครับ เป็นเครื่องตัวอย่าง นี่เป็นจอใหม่ยังไม่เคยลอกเลยนะครับ จับได้ที่แล้วนะครับการเอาขาจับเนี่ยนะครับทำไมผมถึงสาธิตที่เป็นเครื่องระบบกด เพราะว่าระบบดูดนั้นไม่มีอะไรครับ แค่วางไปมันก็แนบแล้วนะครับ แต่สำหรับบางท่านเคยซื้อระบบกดไปด้วย หรือว่าบางคนมีอยู่แล้วนะครับ จะได้ ทราบวิธีการใช้งานว่าใช้ยังไงนะครับ ให้เรา เอาขากดเลยนะครับ ที่เป็นยางเนี่ยกดเฉพาะบริเวณที่เป็นกระจก นะครับ ส่วนบริเวณที่เป็นจอนั้นเราเว้นไว้ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะลอกจอให้ดู ค่อยๆใจเย็นนะครับ เห็นไหมครับ ต้องให้ลวดของเรานั้นนะครับ ผ่านกับเหล็กลูกกลิ้งข้างๆตลอดเวลานะครับ เพื่อให้มั่นใจว่า ลวดของเรานั้นอยู่แนบกับ แผ่นกระจกนะครับ เพราะว่าใน บอร์ดกระจอของ Samsung นั้นนะครับ ถ้าเราเห็นจอบางๆนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยชั้นนอกสุดคือกระจกที่ลูกค้าชอบทำแตกบ่อยๆ ถัดเข้ามาก็จะเป็นทัชสกรีน นะครับ แล้วก็เป็นจอภาพ <coughs> แล้วด้านในสุดก็คือเป็นชุดแบ็คไลท์ นะครับ ซึ่งมัน 3 อย่างนี้รวมกันมันบางมากนะครับ สังเกตนะครับ ผมใช้อุณหภูมิอยู่ที่ 90 องศานะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ หลุดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ลองดู ครับ ออกมาแล้วนะครับ สำหรับกาวที่ยังโดนความร้อนอยู่นะครับ ลองเอามือถูๆนะครับ ถ้ามันหลุดได้ก็ถูถูออกไปก่อนเลยนะครับ และไม่ต้องไปเปลืองน้ำยาเยอะ แล้วก็ไม่ต้องมีกลิ่นฉุนด้วย เห็นไหมครับ ถูได้เลยครับ ค่อยๆถูให้มันออกไปเลย นะครับ ทั้งที่ ตัวจอเนี่ยนะครับ ถูไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเทสการเช็ดจอด้วยน้ำยา2ตัวนะครับ ตัวที่1ลองใช้โซเวนธรรมดาดูก่อน นะครับ ดูว่าออกไหมนะครับ เดี๋ยวเราเช็ดทีละครึ่งนะ ครึ่งขวาผมใช้โซเวนเช็ด ออกไหมครับ ออกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นซัมซุงนะครับ ถ้าเรามีโซเวนก็ใช้โซเวนก็ได้ เพราะโซเวนก็จะถูกกว่านะครับ บางทีเอามือถูๆก็ออกแล้วนะครับเนี่ย นะครับ ลองดูน้ำยาก่อนนะครับ เพราะว่าโซเวนเราลิตรหนึ่งแค่100กว่าบาท นะครับ ถูได้ก็ถูไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปใช้ถึงกับน้ำยาเช็ดกาวจอตัวเบอร์ 8333 นะครับ เพราะ 8333 อาจจะกลิ่นค่อนข้างฉุนนิดนึง นะครับ ผมเช็ดให้ดูนะครับ นี่เช็ดจริงเลยนะครับลอกจริงเช็ดจริง ได้เป็นแนวทางให้เพื่อนช่างได้ เอาไว้ใช้ในการทำได้งานทำงานได้จริงเลยนะครับเวลาเช็ดจริงเนี่ยนะครับอย่าเช็ดลอยๆแบบนี้นะครับเพราะว่าอันนี้ผมถ่ายเอง ทำเองก็เลยต้อง ไม่มีมือจะถือกล้องนะครับเพราะว่าทำเงี้ยโอกาสที่เรากดแรงแล้วจอจะแตกเป็นไปได้สูงเวลาทำก็วางกับพื้นดีๆนะครับ ครับอะไรผ้าอะไรรองหน่อย นะครับเช็ด นี้นะครับเช็ดให้สะอาดนะครับ น้ำยาที่ผมใช้เช็ดจอก็มีอยู่2อย่างไม่ใช้โซเวนก็ใช้น้ำยา8333นะครับอยู่แค่นี้แหละนะครับ ถ้าดูดีจะเห็นว่า ส่องกับแสงนะครับจะเห็นว่า เหลือคราบอยู่นิดหน่อยนะครับเราก็ใช้น้ำผ้าเช็ดหน้าจอเช็ดอีกทีหนึ่งก็จบแล้ว นะครับ ผ้าเช็ดจอนะครับ บอร์ดก็ใสแล้ว นะครับ จอก็ใสแล้วนะครับ อันนี้ของ ซัมซุงนะครับแล้วมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นของ iPhone กันบ้างนะครับ นะครับเมื่อสักครู่เราลอกออกมาแล้วใช่ไหมครับ เราลองมาลองมือถูๆดูเห็นไหมครับก็ออกเหมือนกัน นะครับแต่ออกไม่หมดครับลอง เดี๋ยวเราลองใช้น้ำยาโซเวนเช็ดออกไหม เช็ดไม่เคยออกนะครับลองมาเปรียบเทียบแล้วลองใช้น้ำยาอีกตัวหนึ่งนะครับใช้8333ลองดูซิว่าออกดีกว่าไหมหรือเปล่านะครับ คือกาวมันค่อนข้างหลายชั้นนะครับกาวมันค่อนข้างจะเหนียว นะครับต้องค่อยๆเช็ดกว่าจะไปถึงชั้นกาวข้างใน นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมเรายังมานั่งเช็ดกาวใช้กาว UV กันอยู่เลยทำไมเราไม่ไปทำ OCA นะครับก็ OCA ก็งานก็ดีครับแต่ว่าด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับของตัวเครื่อง นะครับ ก็ถ้าเราเบื้องต้นเราอาจจะลองทำด้วยกาว UV ธรรมดาก่อนนะครับแล้วเริ่มงบประมาณสูงขึ้นมีงบเยอะขึ้นก็ขยับไปเล่น OCA นะครับ ก็ต้องค่อยๆเช็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเช็ดไปเรื่อยๆจนจอสะอาดนะครับ ครับ กาวหายไปครึ่งแล้วนะครับตัวนี้ผมใช้ กาวใช้ solvent นะครับ หยอดไปเลยครับ คือ solvent เนี่ยพอไปโดนกาวตัวนี้นะครับกาวตัวนี้เนี่ยมันจะอ่อนตัวนะครับแต่ต้องแจ้งให้ทราบก่อนทำแบบนี้ได้นะครับ ด้านหลังนี่ผมถอด black light ออกไปแล้วนะครับ black light คืออะไรนะครับ หลังจากที่เรา นะครับลอกจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราปลดชุด black light ข้างหลังนี้ออกก่อน นะครับซึ่งจะมีเห็นไหมครับเหลือแค่จอแล้วนะครับเงาๆเลยนะครับ ซึ่งจะมีจุดบัดกรีอยู่2ขาตรงนี้ เห็นไหมครับ <coughs> ต้องบัดกรีตัวนี้ black light ออกไปก่อนนะครับจนเราติดกาว UV เลยเรียบร้อยเราถึงจะมาบัดกรีกลับเข้าไปดังเดิมนะครับชุด black light ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูที่การลอกจอตรงนี้ผมกัน นะครับสังเกตในภาพเห็นไหมครับกาวจะนุ่มเลย นะครับหยุ่นๆเลยนะครับ ลองให้ดูอีกทีนะครับ ขูดให้ดูแบบนี้ครับ นะครับไม่ขูดแรงนะครับเราค่อยๆขูดเอาแค่กาวที่มัน ยุ่ยออกมาแล้วค่อยๆออกไปนะครับ เพราะว่ากาวบางทีเขาใส่กาวมันหนามากนะครับบางรุ่น ค่อยๆใจเย็นนะครับ เห็นไหมครับกาวยุ่ยออกมาเลย นะครับเช็ดออกมานะครับ จนมันเหลือถึงใกล้ๆเหลือบางๆนะครับเราก็เอาผ้าเช็ด นะครับ กาวพวกนี้นะครับเดี๋ยวพอโดนมันแห้งก็กลับมาแข็งเหมือนเดิมนะครับเนี่ยกลับมาเหนียวเหมือนเดิม นะครับค่อยๆถูไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะปล่อยนานสักนิดนึงนะครับ จะได้เห็น ชัดๆว่าผมทำยังไงนะครับ ถ้าดูแล้วเสียเวลาก็กรอข้ามเอานะครับ เพราะว่าต้องเข้าใจครับบางท่านเป็นมือใหม่จริงๆ ไม่เคยทำเลยเนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลามาเรียนกับผมที่ร้านด้วย นะครับ ก็อยากให้ทำได้จริงๆนะครับ พยายามถ่ายใกล้ๆแล้วนะครับ นะครับยังมีเหนียวๆอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ มาดูกันต่อครับ